ความโดดเดี่ยวทางสังคมทางด้านการเงินหาวิธีส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ให้ครอบครัว คนอื่นตัดสินเราอุปสรรคทางภาษา จะด้อยค่าตัวเองเพราะเขาคิดว่าภาษาเขาไม่ดีพอไม่เก่งพอ พอคุณเอาประเด็นพวกนี้มาคุยมารวมกันแล้ว มันก็จะทำให้เขารู้สึกยิ่งเครียดเพิ่มความเครียดให้ตรงนี้นะคะกับในการปรับตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมนายฤทธิธรรมขำสิริ เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกิจการทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์นะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคุณพาเมล่าแมคโดนัลล์นะครับ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกนะครับ วันนี้เราจัดรายการมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้น และไขข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับ โดยเน้นที่จะให้ความรู้ตอบคำถาม เพื่อให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศรวมถึงออสเตรเลีย ได้มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณพาเมล่านะครับ เดี๋ยวอยากจะรบกวนถามคุณพาเมล่าเกี่ยวกับประสบการณ์คุณพาเมล่าว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับผม
พอเรียนเข้ามหาวิทยาลัยก็รู้ว่าอยากทำงานกับคนชอบที่ได้คุยพูดคุยกับคนก็คือเราก็เริ่มจากจุดนี้ พอยิ่งเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมคน ความรู้สึก ความคิด พอเรายิ่งเรียนแล้วก็ยิ่งชอบ เราก็เลยคิดว่าก็ไปเรียนต่อโท พอเรียนจบปุ๊บเราก็ทำงานให้กับรัฐบาล เริ่มจาก community ก่อน หลังจากนั้นเราไปทำงานให้กับ Long Stay Hospital นะคะ ก็คือแบบเป็นช่วงที่คนที่ปัญหาที่รุนแรงมากหรือเรื้อรังมาก แล้วช่วงหลังก็มาทำงานให้ตัวเอง ค่ะ ก็เป็น multicolor psychology ก็เจอคนไข้ของเราเองใน private setting ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เรามีประเด็นคำถามที่อยากจะถามคุณพาเมล่านะครับ ก็คืออยากจะถามคุณพาเมล่าว่าการย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงความลำบากอย่างไร แล้วก็จะมีวิธีในการช่วยปรับตัวอย่างไรบ้างครับผม อย่างคุณพาเมล่าเองตอนย้ายมาอาจจะเผชิญความรู้สึกหรือปัญหาอะไร
ค่ะ
แล้วคุณพาเมล่าปรับตัวยังไงครับผม
ค่ะ สำหรับตัวเราเราย้ายมามันก็ยาก มันยากได้หลายแบบนะคะ แต่ถ้าเกิดเราคุยรวมๆเลย เพราะความรู้สึกที่เรามีประสบการณ์ที่เรามี มันก็น่าจะคล้ายๆหลายคนอยู่นะคะ แต่อย่างแรกก็คือเราจะคุยเป็นจุดก็คือมีการปรับตัวทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่นี่ไม่เหมือนวัฒนธรรมคนไทย อย่างวันหยุดการไปข้างนอก การสังสรรค์ มันต่างกันมาก เพราะบางทีมันจะกลายเป็นว่าเวลาจะเข้าสังคมเข้ายังไง เพราะมันต่างกันตรงนี้ อุปสรรคทางภาษา อันนี้เป็นจุดใหญ่และเราสังเกตว่า เวลาคนไทยมาที่นี่เขาอาจจะคิดว่าตัวเองอาจจะไม่ดีพอไม่เก่งพอหรือว่าจะด้อยค่าตัวเองเพราะเขาคิดว่าภาษาเขาสำเนียงอาจจะไม่เป๊ะหรือว่าภาษาเขาอาจจะไม่แข็งพอแต่เขาก็ใช้จุดนั้นมาตีค่าตัวเองซึ่งความสามารถของเขามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับภาษาแต่มันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาหางานยากก็จะขอแยกตรงนี้นิดนึงนะคะว่าความสามารถกับภาษามันไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวกันนะ แต่ก็ยังเป็นจุดอุปสรรคหนึ่งความโดดเดี่ยวทางสังคมเวลาส่วนใหญ่คนย้ายมาที่นี่ถ้าเขามาเรียนภาษาบางทีเขาไม่มีครอบครัวการที่เขาคุ้นเคยมีเพื่อนมีครอบครัวไว้ให้คุยเวลาเขาเรียนหนักมาหรือว่าเขาไปทำงานหนักมากลับบ้านมีคนให้อุ่นใจบางทีมาจุดนี้เขาอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะเขาไม่มีตรงนี้เขาก็รู้สึกเหงานะคะ หรือว่าทางท้าทายทางด้านจ้างงานบางทีก็จะเกี่ยวข้องกับภาษาแต่ถ้าเกิดเขาตีค่าตัวเองว่าภาษาเขาไม่ได้เขาอาจจะหางานไม่ได้หรือว่างานที่เขาอยากทำไม่ได้ มันก็จะทำให้เขารู้สึกยิ่งเครียดเพิ่มความเครียดให้ตรงนี้นะคะกับในการปรับตัว อีกอย่างนึงพอเราคุยทางด้านการเงินเท่าที่เราเข้าใจนี่อาจจะไม่เหมารวมนะคะแต่คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เขามาทำงานหรือว่ามาเรียนเขาก็จะหาวิธีส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ให้ครอบครัวอันนี้ความกตัญญูนี่เป็นสิ่งที่สำคัญน่าแต่นั้นก็หมายความว่าจุดหนึ่งที่เพิ่มความเครียดก็คือทางด้านการเงินไหนจะค่าเช่าไหนจะค่าครองชีพที่มันแพงกว่าเมืองไทยเยอะแล้วไหนจะต้องหาจำนวนเงินเพื่อจะส่งเงินกลับไปให้ครอบครัวดูมันก็เป็นจุดที่ปรับตัวมันก็จะยากเหมือนกันวิธีเข้าหาแพทย์วิธีดูแลสุขภาพมันไม่ใช่ว่ายากแต่มันต่างกันจากเมืองไทยถ้าเราไม่รู้จะเริ่มยังไงไปยังไงไปหาใครแล้วถ้าเกิดเราคิดว่าพอเราไม่สบายไม่ต้องไปหาบางโรคแทนที่เราจะรักษาได้ตั้งแต่เบื้องต้นมันจากเบามันก็จะเป็นหนักบริการทางด้านกฎหมายหรือว่าราชการหรือว่าทางด้านบัญชีถ้าคนมาทำงานที่นี่หรือว่ามีปัญหาขัดข้องถ้าเราไม่รู้เราจะเข้ายังไงเราจะไปยังไงเราจะถามใครบางทีมันก็ยากลำบากตรงนี้เหมือนกันว่าเราต่างแดนเราต่างถิ่นจะทำยังไงจะไปยังไงจะหาใครอันนี้มันก็จะเป็นจุดยากนิดนึงนะคะอีกอย่างนึงก็คือทางด้านเรื่องอคติอาจจะไม่มีเยอะแต่บางทีเราก็ไปที่จุดหนึ่งเราอาจจะคิดว่าคนอื่นเขาตัดสินเราอีกแบบนึงหรือว่าเราคิดว่าเราตัดสินตัวเองด้วยว่าเราดีพอไม่ดีพอหรือว่าคนอื่นตัดสินเราเพราะว่าเราต่างแดนเราอาจจะคิดไม่เหมือนหรือทำอะไรไม่เหมือน ตรงนี้ก็จะอาจจะมีผลกระทบกับความมั่นใจในตัวเองมันก็บั่นทอนตรงความมั่นใจในตัวเองมันก็จะยิ่งมีผลกระทบกับการปรับตัวใช่ไหมคะพออย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะดูว่ามันเล็กน้อยแต่พอเรามาดูรวมๆแล้วมันมีหลายประเด็นที่เวลาคนไทยเขาย้ายมาอยู่ต่างแดนไม่ใช่แค่ประเทศนี้แต่ประเทศไหนก็ตามพอคุณเอาประเด็นพวกนี้มาคุยมารวมกันแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นเพราะมันกลายเป็นว่าถ้าคุณเครียดเรื่องเงินหางานลำบาก คุณร่างกายไม่สบายไม่รู้จะเข้าไปจะไปยังไงมายังไงแต่มีหน้าที่ที่คุณต้องดูแลมาเครียดเรื่องเงินแล้วไม่มีใครที่จะปรึกษาไม่มีใครที่จะพร้อมรับฟังเวลาเราเหนื่อยมาหรือเรากลุ้มใจพอมันมารวมกันแล้วมันก็มีผลกระทบพอควรอยู่คนบางคนอาจจะปรับตัวได้ในการใช้เวลานะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะปรับตัวได้ง่ายหรือว่าจะปรับตัวทุกอย่างใช้เวลาหมดแต่บางคนพอเขาเก็บความเครียดเพราะเขาไม่รู้จะไปทางไหนจะทำยังไงมันก็จะเป็นปัญหาขึ้นได้
ทีนี้คนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศรวมถึงออสเตรเลียเนี่ยมักจะเผชิญปัญหาสุขภาพจิตอะไรค่อนข้างบ่อยที่สุดครับ
อันนี้เราไม่คิดว่าเป็นแค่สิ่งที่คนไทยจะเผชิญนะคะ แต่คนส่วนใหญ่จะปรับตัวได้โดยไม่มีปัญหา แต่เราคุยถึงว่าพอเราคุยเรื่องสุขภาพจิตมันอาจจะเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่ เราขอแยกตรงนี้นิดนึงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในเวลาเขาดันตัวเองเขาปรับได้ แต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่อาจจะปรับตัวยากนิดนึง มันไม่ใช่แค่คนไทยคนเดียว ถ้าให้ต่างชาติไปเมืองไทย เขาก็จะมีเจอกับเรื่องเดิมๆ อุปสรรคพวกนี้ทุกคนเจอหมด ใช่ไหมคะนอกจากว่าถ้าคุณย้ายจากประเทศหนึ่งที่พูดอังกฤษไปประเทศหนึ่งพูดอังกฤษโอเคมันอาจจะง่ายกว่า
อืม อืม
แต่ถ้าเขาต้องไปต่างแดนที่ภาษาไม่ให้ความรู้สึกมันก็จะคล้ายๆกันหมด อันนี้ก็คือของนี้มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับคนไทย แต่เราคิดว่ามันเป็นคนเราอะโดยรวม ไม่ว่าจะชาติไหน ไม่ว่าจะใครก็ตาม ถ้ามาเจออุปสรรคพวกนี้เมื่อข้ามแดน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกำแพงภาษาก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง รวมถึงกำแพงทางวัฒนธรรมด้วยที่อาจจะทำให้คนปรับตัวได้ยากกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ถ้าเราคุยรวมๆแบบอาหารการกิน
ครับผม ครับ
อาหารที่เราคุ้นเคย บางทีเราก็คิดถึงเนาะเออเนี่ยเราไม่ได้กินนี่เนาะอยากกินนี่คือเล็กๆน้อยๆคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอมันนานวันขึ้น ความรู้สึกคิดถึง
อืม
ความเหงาหรือว่าไม่ได้แบบได้คุยได้จับเขาคุย แต่ถ้าเกิดเราต้องคุยผ่านทางโทรศัพท์มันก็ให้ได้ส่วนหนึ่งแต่มันก็อาจจะไม่เต็มเหมือนที่เราคุ้นเคยหรือว่าที่เราอยากได้ คนส่วนใหญ่จะปรับตัวได้โดยอัตโนมัตินะคะ มันก็เป็นเวลาก็คือเราไม่บอกว่าคนอื่นไม่มีวิธีที่จะหาการปรับตัวเอง คนส่วนใหญ่จะปรับตัวได้นะคะ แต่ในคนกลุ่มนึงอาจจะยากนิดนึง อย่างเช่น คนบางคนเวลาเขาเครียดเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากไปข้างนอก เพราะอะไรก็ตามก็คือจะเก็บตัว
ครับ
เราก็จะแนะนำว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มเก็บตัวก็ขออย่าให้เก็บ แต่คือถ้ามีเพื่อนหรือว่ามีใครที่เราคุยได้ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานใครก็ตามก็คือขอให้ดันตัวเองนิดนึงว่าให้มี connection ตรงนั้น เพราะว่ามนุษย์เราก็เป็นคนที่คุยทางด้านอารมณ์ใช้ภาษาใช้ connection ตรงนั้น ก็คือถ้าเรารู้สึกอยากจะเก็บตัวก็ขอแนะนำนิดนึงว่าอย่าถ้าได้การออกกำลังกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดี ไปวิ่งจ็อกก็ได้ เพราะเรารู้ว่าการออกกำลังกายก็เป็นตัวที่จะช่วยให้เราปรับได้ไม่เครียดมากเกินไปเพราะมันมีวิธีให้เราได้ปล่อย ถ้าเกิดเรามีครอบครัวที่เมืองไทย เราโทรหาเขาก็ได้ แต่ก็คือไม่ใช่ว่าเรามีเวลาเมื่อไหร่ เราค่อยโทร ก็คือขอให้เน้นว่าวันนี้นะจะคุยนะนัด เราจะได้ไม่คิดว่าปล่อยเวลาเพื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทร แต่มันกลายเป็นว่าเมื่อไหร่มันก็ยังไม่ได้โทรสักที แล้วก็ขอเน้นว่าขอให้โทร ถ้ามีเพื่อนมีครอบครัวเมืองไทยก็ใช้การติดต่อตรงนั้นนะคะ ในช่วงปรับตัวมันก็จะช่วยให้มันง่ายขึ้น
บริเวณที่เราอยู่อาจจะไม่มีคนไทยเลยหรือไม่มีคนที่เรารู้จักการติดต่อกับคนที่เราคุ้นเคยคนที่เราสนิททางบ้านก็อาจจะช่วยเหลือเราในจุดๆนี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเพราะมันให้ความสบายใจ
ครับผม
มันให้ความอุ่นใจในช่วงระยะปรับตัวในการที่ว่าเขาต้องคบเพื่อนใหม่ หรือว่าไปทำงานใหม่ แต่ถ้าเกิดเขามีคนที่คุ้นเคยที่สามารถเติมเต็มให้กับความอุ่นใจตรงนั้นได้ แล้วคิดว่านี่เป็นจุดสำคัญ
ครับผม
ถ้าคนบางคนอาจจะไม่ค่อยมี ตรงนั้นอย่างการออกกำลังกายหรือว่าเขาจะลองหาว่ามีcommunity ที่นี่หรือว่ามีอย่างนี้ก็คือแบบว่าชุมชน Facebook หรืออะไรที่มันเข้าตรงนั้นแล้วก็เข้าหา community ของเราถ้ามันมีโอกาสตรงนั้นนะคะก็ทำได้มันก็จะเพิ่มความคุ้นเคยให้กับเราช่วงเราปรับตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนบางคนเขารู้สึกว่าถ้ามันเครียดมากเขาปรับตัวลำบากเขาก็จะเริ่มเก็บตัวแล้วก็จะใช้เวลากับ screen time
อือฮึ
ไม่ว่าจะดู TikTok ไม่ว่าจะดู Facebook ไม่ว่าจะดูอะไรก็ตามแต่ก็คือเวลาที่มาเพ่งกับตรงนั้นช่วงระยะสั้นอาจจะช่วยเขาเขาไม่ต้องรู้สึกแย่ไม่รู้สึกเครียดมากแต่แล้วก็แนะนำนี่ว่าในระยะยาวมันก็จะมีผลกระทบข้างเคียงที่อาจจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะคะก็คือขอให้พักมือถือนิดนึงหรือว่าพักพวกโซเชียลมีเดียนิดนึงแล้วก็ลองดูว่ากับสิ่งแวดล้อมรอบข้างเรามีอะไรที่เราสามารถที่จะ connect ได้
ขอบคุณมากนะครับคุณพาเมล่าถึงตอนนี้ก็ได้จบส่วนแรกของการพูดคุยกับคุณพาเมล่าแมคโดนัลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนต่อไปเราจะพูดถึงปัญหาประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตในแง่ของโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวลนะครับทุกท่านที่ติดตามชมอยู่สามารถติดตามเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูในเพจ
ค่ะ
Facebook ของเราเพื่อติดตามตอนต่อไปได้เลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ